สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ช่อง Monta style นะคะ วันนี้นะคะมีแบบใหม่เข้ามาค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เป็นแบบแขนตรงนะคะ แขนกระบอกแล้วก็มีกระเป๋าข้างนะคะสองใบนะคะ เป็นกระเป๋าโค้งๆนะคะ ตัวนี้ความยาวก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ แต่เป็นคอตั้งนะคะ มีไซส์ สี่สิบ กับไซส์ สี่สิบสอง สำหรับตัวแรกนะคะ ตอนนี้นะคะ สินค้าเข้ามานี่ไซส์ สี่สิบสอง หมดแล้วนะคะ เหลือแต่ไซส์ สี่สิบ ส่วนตัวที่สองนี้ที่เป็นตัวลายพื้นขาวนี้มี สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าขารีบทักด่วนเลยนะ สินค้าหมดเร็วมาก เหมือนรอบอันก่อนที่ลงไปก็หมดแป๊บเดียวหมดนะคะ ลูกค้า ผ้าลินินอย่างดีนะคะ สวยงามมากๆนะคะ หากสนใจรีบเลยนะคะ แอดไลน์ด้านบนแล้วก็รีบทักมานะคะ ทุกคนค่ะ สินค้า สวยมากๆนะคะ สินค้าหมดไวนะคะ ทุกคนถ้าหากสนใจนะคะ ไอ ดี ไลน์เลยค่ะ รีบทักนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นสีสดตัวนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มี สี่สิบ สี่สอง เหมือนกันนะคะ รีบด่วนเลยค่ะ รีบจองเป็นเจ้าของด่วนนะคะ ช้าหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ช้าหมดจริงๆนะคะ รุ่นนี้บอกตรงๆว่าไวมาก แป๊บเดียวหมด อ่า ที่พี่มณฑาลงคลิปไปคลิปแรกอะลายคล้ายๆกันประมาณนี้เกลี้ยงเลยค่ะ หมดไม่เหลือเหลือแต่ไซส์สี่สิบ ไซส์สี่สิบสองหมดเกลี้ยงค่ะ เหลือแต่ไซส์สี่สิบไม่กี่ตัวนะคะ ทุกคนค่ะ หากสนใจก็ทักทายมาเลยค่ะ อย่าช้านะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่พี่มณฑาจะรีบโพสต์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ รีบทักมานะคะ แอดไลน์ข้างบนนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอท เค เอฟ ที หนึ่งแปดเก้าห้า เอฟ หรือทักมาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ หรือ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ เจ็ดเก้าศูนย์ จัดส่งฟรีไม่
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่มณฑาด้วยนะคะ มีอะไรใหม่ๆพี่มณฑาจะรีบโพสต์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ หากชอบก็รีบทักเลยนะคะ ถ้าช้าสินค้าพวกนี้ไม่ได้ทำเยอะนะคะ เราทำปริมาณน้อยนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ มีแค่สองไซส์สี่สิบ สี่สองค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ